สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้สำหรับ Simulation นะครับทางไฟฟ้า โปรแกรมนี้คือโปรแกรม TinkerCad นะครับ ให้เราลอง search Google ไปเลยนะครับ ที่เขียนว่าเป็น TinkerCad แบบนี้นะครับ เราก็จะเจอเว็บ TinkerCad ขึ้นมานะครับ ให้เรากดไปที่ลิงก์แรกเลยนะครับ TinkerCad นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าที่หน้าจอเว็บเขาแล้วนะครับ จะเป็นของ Autodesk นะครับ ตัวนี้นะครับในครั้งแรกที่เราเข้ามาเนี่ยนะครับ ให้เราทำการล็อกอินเข้าไปนะครับ พอล็อกอินเสร็จนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเขาจะถามว่า บทบาทหน้าที่ของเราคือใครนะครับ จะมีตั้งแต่ educator นะครับ ก็คือเป็นผู้สอน เป็นนักเรียนนะครับที่มีโค้ดนะครับที่มีคลาสของคุณครูนะครับ หรือเป็น account ของนักเรียน นะครับ หรือนะครับเราสามารถสร้างเป็น personal account ก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะนำมาเสนอในส่วนของที่เป็น personal account นะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับจะถามว่าเราต้องการล็อกอินด้วยอะไรนะครับ เราสามารถล็อกอินด้วยอีเมลนะครับที่เราสมัครหรือล็อกอินด้วยตัว Google นะครับ วันนี้ผมจะล็อกอินด้วยตัว Google นะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะถามว่าเราต้องการล็อกอินด้วย ตัวไหนนะครับ อย่างของผมนี่เคยเข้ามาแล้วนะครับตัว Google ของผมนะครับ ตัวนี้นะครับ พอเราเข้ามานะครับที่หน้าตัว TinkerCad เนี่ยนะครับ อันนี้คือหน้าตัว Desktop ของมันนะครับ คราวนี้นะครับเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในตัวของตัว TinkerCad เนี่ยนะครับ ในส่วนขั้นตอนของการดีไซน์ นะครับ พอเรากดเข้าไปที่ดีไซน์นะครับ เราจะเห็นว่าตัว TinkerCad เนี่ยนะครับก็สามารถดีไซน์ได้ 3 อย่างนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือในเรื่องของตัว 3D นะครับ เราสามารถวาดภาพ 3 มิติ นะครับ วาดภาพ 3 มิติได้นะครับ หรือเราสามารถ ทำวงจรนะครับทำตัว circuit ทางไฟฟ้าได้นะครับ หรือเป็นโค้ดนะครับ เป็น code block นะครับ ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาสาธิตให้ดูนะครับ เราจะนำในเรื่องของตัว circuit นะครับ เราจะมีการจำลองตัววงจรนะครับ เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ในการสร้างไฟกระพริบในการสร้างไฟกระพริบขึ้นมานะครับ เราเริ่มเข้ามานะครับ ให้เราก็กดที่ตัว create นะครับ your circuit ตัวนี้นะครับ หลังจากพอเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับในตัวเริ่มต้นของเรานะครับ ตัวฝั่งขวามือนะครับที่เราโชว์ขึ้นมานี้จะเป็นตัว component นะครับหรือเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราสามารถเอาเข้ามานะครับ เอาสามารถหยิบมาวางนะครับ เพื่อทำการต่อวงจรได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เช่นผมมีตัว resistor ตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าตัวต้านทานนะครับ ผมก็คลิกลากนะครับ มาวางไว้ตรงตัวหน้าเดสก์ท็อปของผมนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราต้องการจะปรับนะครับ หมายความว่าต้องการจะหมุนนะครับ เราสามารถกดตัว R นะครับ ในการหมุนแบบนี้ นะครับ ตัวต่อมาผมจะเอาเป็นวงจรง่ายๆเนาะเป็นวงจร LED แล้วกันนะครับเป็นการเปิดไฟ LED ผมก็เลือกตัว LED ออกมา ผมก็วางนะครับแบบนี้ นะครับตัว LED นะครับถ้าเกิดเรากด นะครับคลิกที่ตัว LED เนี่ยเราจะเห็นตัวเหมือนกับเป็น property ขึ้นมานะครับโดยจะมีชื่อนะครับเราสามารถตั้งชื่อได้นะครับหรือ color นะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ตัว default ของมันเนี่ยมันคือสีแดงนะครับเราสามารถเปลี่ยนเป็น สีเขียวนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับเป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวเป็นสี เขียวแล้วกันอย่างนี้นะครับ ในส่วนของตัว resistor นะครับตัวความต้านทานเนี่ยก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราคลิกเข้าไปนะครับเราสามารถเปลี่ยนค่าความต้านทานได้นะครับตรง property ที่ขึ้นมาค่า default ของตัวต้านทานเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 1K นะครับหรือว่า 1,000 โอห์มนะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยน ผมจะใช้เป็นตัวเท่ากับ330 โอห์มนะครับ แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดไปนะครับเราจะสังเกตว่าตัวสีนะครับสีของตัวความต้านทานเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามค่าที่เราใส่ไว้นะครับอย่างเมื่อกี้ผมใส่ไปที่330 โอห์มนะครับก็จะกลายเป็นสีส้มส้มน้ำตาล นะครับก็คือ330นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอาตัวแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับเช่นอย่างวันนี้ผมจะใช้ตัวแบตเตอรี่ตัวเป็น9โวลต์แล้วกันนะครับตัวนี้ นะครับผมก็จะขอหมุนหน่อยนะครับเพื่อให้ตัว ขั้วของมันนะครับสามารถต่อได้ง่ายๆแบบนี้นะครับผมก็จะวางไว้ อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็อาจจะเอาตัว สวิตช์นะครับเป็นสวิตช์ button นะครับหมายความว่าเราสามารถกดเพื่อเปิดปิดวงจรได้นะครับผมก็เลือกสวิตช์ตัวนี้ออกมานะครับ คราวนี้นะครับในตัวหน้าจอของเราเนี่ยนะครับเราสามารถย่อหรือขยายได้นะครับโดยการหมุนนะครับตัววิวของเมาส์นะครับเช่นผมต้องการย่อผมก็จะหมุนเพื่อย่อมันลงไปแบบนี้นะครับผมต้องการขยายผมก็หมุนวิวขึ้นไปแบบนี้นะครับ ผมต้องการขยับหน้าจอนะครับให้เราคลิก1ครั้งนะครับแล้วเราก็สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้ นะครับแบบนี้นะครับหรือเราต้องการจะขยับตัวอุปกรณ์นะครับให้เราคลิกที่ตัวอุปกรณ์นะครับคลิกค้างไว้แล้วเราก็สามารถเลื่อนได้ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากนี้นะครับเราจะมีการต่อวงจรกัน นะครับต่อวงจรนะครับ เราสามารถดูขาของอุปกรณ์ได้โดยการเอาเมาส์นะครับไปคลิกที่ตัวขาของมันนะครับอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นว่าเป็น terminal A นะครับหรืออย่างตัวนี้นะครับเป็น terminal 1 terminal 2นะครับหรืออย่างตัวไดโอดที่มีขั้วนะครับพอเราใส่เข้าไปนะครับเราเห็นว่าขาด้านซ้ายเนี่ยนะครับมันคือขาคาโทด นะครับขาด้านขวาคือขาอโนดนะครับเดี๋ยวผมจะขอกลับเพื่อให้เราต่อวงจรได้ง่ายๆนะครับการพลิกนะครับเราสามารถดูที่ตัวนี้นะครับเราสามารถกด M นะครับเป็น mirror นะครับมันสามารถพลิกได้เหมือนกันหรือเรามากดที่ไอคอนตัวนี้นะครับ ผมจะกดนะครับเพื่อให้เอาขา anode เนี่ยมาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเพราะว่าของเราเนี่ยจะใส่ ด้านบวกเนาะอยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็วนเข้าไปสู่เข้าลบนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะขอหมุนนะครับ แบบนี้นะครับ คราวนี้การเริ่มต่อนะครับ เริ่มต่อเนี่ยนะครับเราสามารถนะครับต่อสายได้โดยการเราเอาเมาส์เนี่ยนะครับมาจิ้มที่นะครับตรงขั้วของหรือขานะครับของจุดที่เราต้องการอย่างเช่นตัวนี้ผมจิ้มที่9โวลต์นะครับเราจะเห็นว่ามันขึ้นว่า เป็น positive นะครับคือขาบวก ถ้าเกิดผมต้องการลากใช่ไหมครับผมก็คลิกนะครับคลิกซ้าย1ครั้ง นะครับเราจะเห็นสายนะครับเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดผมต้องการจะเลี้ยวขึ้นไปแบบนี้นะครับผมก็จะเลี้ยวขึ้นไปให้ผมคลิก1ครั้ง นะครับพอคลิก1ครั้งปุ๊บมันจะหยุดที่ตำแหน่งตัวนี้แล้วเราก็ลากขึ้นไป นะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดเราต้องการจะเลี้ยวซ้ายนะครับให้เราก็คลิกซ้าย1ครั้งแล้วก็เลื่อนลงมาแบบนี้ นะครับเราก็จะเห็นว่าสายเนี่ยนะครับมันต่อกันละ นะครับสายเส้นสีเขียวสามารถต่อกันละนะครับตัวต่อมานะครับผมก็จะต่อจากสวิตช์นะครับไปที่ตัว R ผมก็จะลากมาแล้วก็คลิก1ครั้ง นะครับแบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดสมมติเราลากผิดนะครับเราลากผิดเราสามารถต้องการจะลบก็ให้กดที่เส้น นะครับหรือตัว component ใดๆก็ได้นะครับให้มัน active ขึ้นมาแบบนี้นะครับเช่นผมต้องการลบเส้นนี้นะครับผมกดขึ้นมา มันจะมีรูปถังขยะนะครับให้เรากด รูปถังขยะหรือเรากดที่ delete ที่ตัวคีย์บอร์ดก็ได้นะครับมีค่าเหมือนกัน มันก็จะหายไปนะครับเดี๋ยวผมขอต่อใหม่นะครับ ต่อมาปึ๊บอย่างนี้นะครับ ตัว R เหมือนกันนะครับผมก็จะต่อเข้ากับขา anode นะครับขาบวกของวงจร นี่นะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนสีนะครับของสายได้นะครับในกรณีที่วงจรเรามันใหญ่หรือมันซับซ้อนนะครับถ้าเกิดเราใช้สีเดียวเนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะแยกไม่ออกว่าสีไหนมันคือไฟสัญญาณหรือว่า ground นะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับการเปลี่ยนสีของสายนะครับให้เราขึ้นมาที่ตัวข้างบนนะครับเราจะเห็น wire color นะครับให้เรากดลงมานะครับ คลิกหนึ่งทีเราจะเห็นว่าเราจะใช้ wire color สีอะไรนะครับเช่นผมต้องการเปลี่ยนตัวนี้นะครับให้เป็นสีแดง นะครับผมก็เลือกนะครับสีแดง แบบนี้ นะครับผมต้องการเปลี่ยน เป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับคราวนี้ผมต้องการให้ตัวลบนะครับไฟลบเนี่ยเป็นสีดำแล้วกันนะครับจะได้ตรงกับขั้วผมก็เลือกสีดำ นะครับผมก็ จุดลากมานะครับ เสร็จแล้วก็ผมก็ลากขึ้นไปหาขาแคโทดตัวนี้นะครับ ตัวสายนะครับถ้าเกิดเราต้องการจัดให้มันสวยงามนะครับเราก็สามารถคลิกหนึ่งทีเราจะเห็นจุดที่มันขึ้นมานะครับจุดตัวนี้คือจุดที่เราสามารถคลิกเลือกได้นะครับเช่นผมต้องการปรับให้มันตรงนะครับผมก็คลิกแบบนี้ นะครับ วงจรเราก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ คราวนี้นะครับสมมุติว่าวงจรเราเสร็จแล้วนะครับมีวงจรเท่านี้ก็คือมีแบตเตอรี่ 9 โวลต์มีสวิตช์1ตัวนะครับมีความต้านทานเพื่อจำกัดกระแส แล้วก็มีตัว LED นะครับสำหรับให้มันติดสว่างนะครับตามจังหวะที่เรากดสวิตช์นะครับ คราวนี้พอเราต้องการ simulate นะครับเราต้องการเริ่มการจำลองของเราเนี่ยนะครับให้เราไปที่ข้างบนนะครับเราเห็นคำว่า start simulation นะครับให้เรากด start simulation นะครับ อันนี้เราจะเห็นนะครับว่าไฟมันติด นะครับ อ๋อโอเคนะครับผมขอไปนิดนึงผมสลับตัวนี้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขอพลิกนะครับผมขอลบสายเส้นนี้ก่อน นะครับ ผมขอต่อใหม่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีแดงนะครับ นี้ นะครับผมขอสตาร์ทใหม่นะครับ อันนี้พอเราสตาร์ทเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าหลอดเนี่ยมันยังไม่ติดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวสวิตช์ของเราเนี่ยมันยังเป็น Open Circuit อยู่ นะครับ หลอดไฟจะติดก็ต่อเมื่อเรากดสวิตช์ตัวนี้นะครับให้วงจรมัน close circuit นะครับผมจะกดที่ตัวสวิตช์นะครับ เราก็จะเห็นว่าหลอดของเราเนี่ยนะครับมันติดนะครับตามสวิตช์ของเรา นะครับแบบนี้พอเรากด พอผมปล่อยนะครับหลอดก็จะดับสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์แบบกดติดปล่อยดับนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับขึ้นมานะครับเราสามารถนะครับตอนอันนี้คือผมกดค้างไว้นะครับผมเลื่อนเมาส์มานะครับเพื่อมาดูตรงเครื่องหมายตกใจตัวนี้นะครับดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เครื่องหมายตกใจเนี่ยมันจะมีการบอกว่า current นะครับกระแสที่ไหลผ่านตัว LED เนี่ยตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณ 20.9 มิลลิแอมป์ นะครับซึ่งนะครับตัวเครื่องหมายตกใจเนี่ยมันจะเป็นการบอกเราว่าตอนนี้เราอาจจะใส่ค่าอะไรที่มันผิดพลาดไป นะครับที่มันไม่เหมาะสมนะครับมันเลยขึ้นเตือนขึ้นมา ยกตัวอย่างตรงนี้เขาบอกว่า LED เนี่ยนะครับเขา recommend ก็คือเขาแนะนำว่าตัวกระแสเนี่ยไม่ควรเกิน 20 มิลลิแอมป์ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ให้ลด 20 มิลลิแอมป์แต่ตอนนี้ของเรามันอยู่ที่ 20.9 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งมันสูงกว่าตัวที่เขา recommend อยู่นิดหน่อยนะครับเราก็อาจจะเพิ่มความต้านทานไปนะครับผมหยุด simulation ก่อนนะครับผมลองเปลี่ยนความต้านทานนะครับจาก 330 ผมเปลี่ยนเป็น 500 โอห์ม นะครับ นี้นะครับแล้วผมกด simulate ใหม่ คราวนี้เราจะเห็นนะครับว่ามันไม่ขึ้นเครื่องหมายเตือนละนะครับพอผมกดขึ้นมามันก็ขึ้นมาติดแบบนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของตัว simulation นะครับ นะครับคราวนี้นะครับตัวต่อมานะครับเราสามารถนะครับเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปได้นะครับตามที่ตัวโปรแกรมเนี่ยเขากำหนดไว้ให้นะครับเช่นผมต้องการเพิ่มอุปกรณ์เนาะเราก็กดที่ด้านขวามือนะครับเราเห็นตัวไอคอนตัวนี้นะครับมันถูกซ่อนอยู่นะครับให้เราโชว์ component ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่าเรามีอุปกรณ์เนี่ยนะครับหลายๆตัวเลยนะครับเช่นผมมี DC motor นะครับ DC motor ตัวหนึ่งนะครับคราวนี้ผมต้องการสมมติผมต้องการควบคุม ตัวมอเตอร์ให้มันหมุนนะครับผมก็จะต่อนะครับ เนาะนะครับผมก็จะ ลบเส้นนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะต่อตัวจากแคโทดนะครับเข้าไปที่ตัวขาด้านหนึ่งของมอเตอร์นะครับ ส่วนอีกขาด้านหนึ่งของมอเตอร์นะครับผมก็จะเอาให้มัน ลง ground นะครับคือเป็นที่ศูนย์นะครับประมาณนี้ นะผม แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับพอเรากด simulate นะครับกด start นะครับ ผมกด start เราก็จะเห็นว่านะครับตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับมันก็จะมีการหมุน ใช่ไหมครับหมุนตามนี่เข้าไปนะครับซึ่งรอบของมันก็คืออยู่ที่ประมาณ 1,550 นะครับก็คือตามเขาเรียกนะตามแรงดันนะครับที่มันหมุนไปนะครับส่วนขั้วการหมุนเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับเรานะครับถ้าเราต้องการให้หมุนอีกข้างหนึ่งนะครับเราก็สลับขั้วนะครับของตัวมอเตอร์นะครับก็จะสามารถอันนี้ได้นะครับก็จะสามารถกลับขั้วของมอเตอร์ได้นะครับซึ่งตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีหลายตัวมากนะครับเช่นเรามีเป็น photo นะครับ resistor นะครับหรือว่าตัว LDR ของเรานะครับพวกนี้นะครับเราสามารถเอาอุปกรณ์พวกนี้นะครับมาสามารถ ต่อวงจรนะครับมา simulate วงจรง่ายๆนะครับ ทดลองดูได้ หรือนะครับ ผมต้องการดูแรงดันนะครับดูแรงดันว่าเฮ้ยแรงดันเนี่ยตกคร่อมแต่ละตัวเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมก็สามารถเลือกนะครับเป็นเขาเรียกเป็นมัลติมิเตอร์นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับหรือเราสามารถ search ดูได้นะครับเช่นผม search เป็นมัลติมิเตอร์ นะครับ เราจะขึ้นมาเป็นมัลติมิเตอร์แบบนี้นะครับผมเลือกมัลติมิเตอร์ขึ้นมา แล้วผมก็เลือกมาวาง นะครับ สมมติผมต้องการวาง2ตัวนะผมต้องการเช็ค2ตัว นะครับตัวมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับเราสามารถวัดได้3อย่างเลยนะครับก็คือ 1 วัดแอมป์นะครับวัดกระแสวัดแรงดันแล้วก็วัดความต้านทาน นะครับ ให้เราเลือกนะครับจากตรงนี้นะครับให้เราคลิกที่ตัวมัลติมิเตอร์1ครั้งนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าตัวโหมดของมันเนี่ยเราต้องการเลือกโหมดอะไร ตอนนี้ผมต้องการเลือกที่มันเป็นโวลต์มิเตอร์นะครับเป็น voltage นะครับวัดแรงดันนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะวัดนะครับ เดี๋ยวผมขอสลับตัวนี้ นะครับเพราะว่า อ๋อโอเคนะครับคราวนี้เราก็ต้องการวัดขั้วเข้าไปนะครับแล้วก็ต่อเป็นวัดนะครับ ผมก็จะเอาบวกนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ บวกนะครับผมก็จะมาจิ้มนะครับที่ฝั่งนี้ นะครับ จิ้ม นะครับให้มันตรงกับ terminal นะครับให้มันแบบนี้นะครับส่วนลบนะครับผมก็จะจิ้มฝั่งนี้ นะครับในส่วนของตัวอันนี้นะครับตัวของ กระแสนะครับตัวนี้ผมจะวัดกระแสละกันนะครับผมก็จะเปลี่ยนโหมดจากแรงดันนะครับให้กลายเป็นแอมแปร์ แบบนี้นะครับ อันนี้การต่อตัวกระแสนะครับเราต้องต่ออนุกรมเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลบเส้นนี้ก่อนนะครับ ผมก็จะต่อตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าไปที่ เดี๋ยวนะครับ อันนี้เราก็ต้องต่อเป็นขาบวกเนาะนะครับ ผมก็จะต่อตัวนี้นะครับเข้ามานะครับเข้ามาที่ตัวขั้วบวกนะครับส่วนตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อเข้าไปนะครับที่ลบแบบนี้ นะครับ ทีนี้ผมลองสตาร์ทดูนะครับ ช่วงที่เรายังไม่กดตัวสวิตช์นะครับมันก็จะขึ้นเป็น00เนาะใช่ไหมเพราะวงจรเรายังไม่ครบวงจรนะครับพอผมกดสตาร์ทเข้าไปนะครับกดสวิตช์เพื่อให้วงจรเนี่ยมันครบวงจรนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับตอนนี้นะครับความต้านทานแรงดันนะครับที่ตกคร่อมความต้านทาน500โอห์มเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 6.2 โวลต์ นะครับส่วนกระแสนะครับที่ไหลในวงจรนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 12.4 มิลลิแอมป์ นะครับเราก็สามารถ ตัวจำลองนะครับ simulate ตัววงจรเราได้นะครับเราก็สามารถดูได้ว่าเฮ้ยกระแสของเราเนี่ยมันเกินไปหรือมันน้อยไปยังไงนะครับถ้าเกิดเราเอามอเตอร์ชนิดอย่างเงี้ย DC มอเตอร์เนี่ยมาต่อนะครับความเร็วรอบของเราจะประมาณไหนนะครับ LED ของเราจะติดไหมนะครับเราก็สามารถใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับมาสามารถ simulation วงจรนะครับของเรานะครับขึ้นมาได้นะครับโดยอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับให้เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับตัว component มันมีตั้งแต่ basic นะครับถ้าเกิดผมเรียก all เนาะมันก็จะมีทุกอย่างเลยเช่นตัว C ของเรานะครับตัว L ตัว Zener Diode ต่างๆนะครับตัว Diode เองนะครับตัว potentiometer นะครับสำหรับเอาไว้ปรับนะครับให้มันแรงดันตัวสไลด์ต่างๆนะครับ ตัว flex sensor force sensor นะครับ ตัว temperature sensor ต่างๆนะครับเราสามารถเลือกอุปกรณ์นะครับให้มาใช้งานได้ นะครับตัว 7 segment ต่างๆถ้าเราต้องการจำลองตัววงจรนะครับในการต่ออะไรพวกนี้นะครับ เรามีเป็นพวกเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับอย่างเช่นตัว Arduino นะครับตัว Uno R3 นะครับหรือบอร์ด Microbit นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการตัวไหนนะครับหรือ Oscilloscope นะครับเช่นเราต้องการจำลองสัญญาณนะครับเราก็สามารถมีได้ พวกวงจร IC พื้นฐานนะครับเช่น IC เบอร์55นะครับ เป็น Op Amp นะครับ LM ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับตัวทรานซิสเตอร์นะครับเราก็จะมีนะครับตัว regulator นะครับตัว connect ต่างๆนะครับตัว logic gate นะครับพวกนี้นะครับเราสามารถเอา component พวกนี้นะครับมาต่อวงจรนะครับเพื่อเป็นการ simulate โดยที่เราไม่ต้องไปก่อนที่เราจะไปต่อของจริงได้ นะครับ ในคลิปนี้ก็จะจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนในคลิปหน้านะครับ เราจะมานำเสนอในตัวของตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อจำลองการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยนะครับ โดยใช้ TinkerCAD เราจะทำยังไงนะครับ เราจะมีวิธีการ simulation ยังไงนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับ เราจะมา นำเสนอกันนะครับ ส่วนคราวนี้ก็ขอบคุณครับ